ครับ สวัสดีครับ อ่าวันนี้ พบกับผมนะครับประวิชญ์ บุญล้ำนะครับ จากห้างหุ้นส่วนจำกัดชัยรุ่งเรืองยนต์สามสองสามนะครับ ผู้จำหน่ายแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้จะมา present แทรกเตอร์จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี สี่สิบ แรงม้านะครับ เดี๋ยวมาดูจุดเด่นกันนะครับ สำหรับ จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับ อ่า ก็จะมี ความกว้างของใบมีด ที่ หนึ่งจุดแปดห้า เมตรนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าใหญ่กว่านะครับ ต่อมา เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ สี่สิบ แรงจอห์นเดียร์ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ จะเห็นว่าของเรามี ขนาด ของเครื่องยนต์ ซีซีเนี่ยที่มากกว่านะครับ แล้วก็ ใน เครื่องยนต์เนี่ยจะมีความแตกต่างในเรื่องของสเปรย์เจ็ตนะครับ สเปรย์เจ็ตของเราก็คือฉีดน้ำมันเครื่องไปหล่อเลี้ยง ใต้ลูกสูบนะครับ ให้เกิด หล่อลื่น เข้าถึงทุกชิ้นส่วนนะครับ เพื่อลดความร้อนภายในห้องเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้สเปรย์เจ็ตถูกออกแบบมาในเครื่องยนต์ของจอห์นเดียร์นะครับ แล้วก็ ตัวคลัตช์นะครับ ตัวนี้ จะเป็นแบบคลัตช์คู่นะครับ แยกด้วยการทำงานอิสระระหว่างเครื่องยนต์กับ พี ที โอ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวดาร์ฟนะครับ ดาร์ฟปรับความลึกนะครับ จะอยู่ด้านข้างคนขับนะครับ ตัวนี้ ออกแบบมาก็คือ เป็นดาร์ฟ ปรับความลึกในการไถนะครับ เวลาไถนะครับ แล้วก็ ดูล้อนะครับ ตัวนี้จอห์นเดียร์ สี่สิบ แรงนะครับ ขนาดล้อก็คือ สิบสามจุดหก นะครับ ขอบ ยี่สิบแปด นะครับ ขอบล้อ ยี่สิบแปด จะเห็นว่าของเราใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ แขนยกนะครับ แขนยกของ สี่สิบ แรง อ่า ของเรายกได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัม ตัวนี้ยกได้มากกว่านะครับ ถ้าเทียบแล้วนะครับ ต่อไปก็คืออุปกรณ์นะครับ ตัวผานนะครับ จะเห็นว่าใบผานเนี่ยของเราใช้ ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ จะเป็นผาน ห้า ผาน หก ก็ได้นะครับ แล้วก็ จอบหมุนนะครับ จอบหมุนของเราเนี่ย ขนาด หนึ่งจุดแปดห้า เมตรนะครับ ก็คือ หนึ่งเมตรแปดสิบห้า นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่ากว้างกว่านะครับ เวลาไถปั่นดินเนี่ยจะเห็นว่าเราทำงานได้ เยอะกว่านะครับ จะดัน จะดันก็ดันได้ได้มากกว่า จะปั่น ดินก็ทำงานปั่นได้มากกว่านะครับ จะเห็นว่า คุณสมบัติจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับ สี่สิบ แรงม้า คันนี้นะครับ เทียบแล้ว แข็งกว่า แรงกว่า คุ้มค่ากว่านะครับ วันนี้ ผมประวิชญ์ บุญล้ำนะครับ ขอฝากคลิปนี้นะครับ เป็นคลิป present ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี สี่สิบ แรงม้านะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจกำลังต้องการที่จะ ซื้อรถแทรกเตอร์ดีๆสักคันนะครับ ก็ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ ในคลิปนี้ด้วยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง นะครับ เจ็ด แปด สอง เก้า หก แปด ศูนย์ นะครับ ผมประวิชญ์ บุญล้ำนะครับ ผู้จำหน่ายแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ